สวัสดีครับ วันนี้เชฟกระทะไหม้นะครับ มาเป็นสังกะสี <laughs> มื้อนี้มาเป็นสังกะสี ไม่ได้ไปตีท้ายครัวใคร หรือว่าไม่ได้ไปปิ้งไปย่างไปเผาที่ไหน แต่วันนี้เชฟกระทะไหม้มาอยู่ที่วัดป้อมวิเชียร ก็คือวันนี้ดูกับข้าว คนละสองถ้วยเนาะ ประตูเนาะ คนละสองถ้วย อ๋อ เพิ่นเตรียมกับข้าวไว้ให้เบิดแล้วเนาะลุงเตยเนาะ นี่มีพร้อมกับขนมพร้อม กับอีกส่วนหนึ่งเพิ่นเอาไปแบ่งแจกจ่ายเนาะ นี่ โอ้ย มื้อนี้เชฟกระทะไหม้ <laughs> นี่แม่ครัว แม่ครัวเพิ่นใจดีเนาะ นี่ <laughs> แม่ครัวเพิ่นใจดี เพิ่นเอากับข้าวมาให้บักหลายหนึ่ง เชฟกระทะไหม้ <laughs> เป็นสังกะสี มื้อนี้มาเป็นสังกะสีวัดป้อมวิเชียรเนาะ วัดป้อมวิเชียรชัยปราการ
ครับ
นี่ แซ่บแซ่บ นี่ ข้าวต้มคนละสองถ้วยเบิ่งดู แซ่บอีหลี มื้อนี้ได้อานิสงส์ แล้วก็บอกบุญเด้อ ผู้ใดมามหาชัย มากราบหลวงพ่อเนาะ ก็สิได้บุญหลาย แล้วก็สิได้กับข้าวกับน้ำพร้อม นี่ มื้อนี้ขออนุโมทนาสาธุ